อ่ะฮัมคลิปนี้เป็นคำขอบคุณให้กับสมาชิกทุกคนที่ช่วยสนับสนุนช่องครับสำหรับหลายคนที่ไม่รู้จักเกมนี้เป็นเกม story ที่อ้างตัวเป็นเกมทำฟาร์มครับแต่เป็นภาคสองแล้วด้วยปลูกผักปลดล็อกของพิเศษเสียบเนื้อเรื่องใสๆชีไม่มีจีบสาวแล้วเนี่ยครับผมใช้เวลาหนึ่งร้อยวันในเกมโดราเอมอนปลูกผักและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดละจ้ะก่อนจะเริ่มก็ตามภาษาเกมปลูกผักทั่วไปมันก็จะมีเกริ่นนิดหน่อยท่ามกลางดาวนับล้านมีไอแว่นกำลังบ่นคนเดียวอยู่จากนั้นก็เล่าง่ายเลยครับไอแว่นหนีออกจากบ้านเพราะทะเลาะกับแม่แถมอยู่ดีๆ the gang ก็หนีพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายไอ้ไปส่งผักดิทำไมไม่กินผักให้หมดจะเป็นหลังแหวนให้จุดที่สุการนี่อ่าผมชอบนางอ่ะเอาไว้ละกันหลังจากทำหน้าเป็นหมาหงอยกันสักพักแผนการหนีชีวิตอันเสงเคลงก็ได้เริ่มขึ้นแม่งเอ้ยอะไรอะไรก็ลงที่กูไอ้ชิบหาย <laughs> ตอนการ์ตูนเด็กนี่หวะซึ่งปกติคนนี้ออกจากบ้านไกลสุดน่าจะเป็นบ้านเพื่อนแม่ย่อยโอ้โหเลยซะอีกกาแล็กซี่หนึ่งเย้ไม่ต้องฟังมนุษย์ป่าเว้ยวู้ กล้องสักอย่างจำชื่อไม่ได้ ถ่ายสองสามช็อตเก็บไว้บูลลี่กันสืบไปจบนิทานต้นเรื่องเพียงเท่านั้นแต่เวลาร้อยวันที่แท้ true จังหวะกำลังเดินคึกๆไอ้แว่นก็ได้ไปเออเด็กลงอยู่ใต้ต้นไม้เขาให้นี่เลยกระเป๋านายแพทย์จนเมื่อเด็กที่ได้สติก็ได้มาติที่คุยกันไม่รู้เรื่องให้อีกดอกวุ้นแปลภาษา ไอ้หนุ่มนั่นแล้วจะคุยกับถูกคอแกก็ล่อลวงเรามาที่ฟาร์มร้างกลางป่าแค่เดินเข้ามาเห็นศูนย์โล่งๆผมก็รู้งานทันทีเริ่มนับจากวันที่ศูนย์ก็แล้วกันครับหัวทองแกก็สอนวิธีเล่นเบื้องต้นนู่นนั่นนี่หว่านเมล็ดรดน้ำต้นไม้พอมันโตก็เก็บนะลูกอะไรเงี้ย <laughs> นี่เขาให้เธอเธอขอบคุณไม่ได้แปลว่าเขาชอบมึงก็ใจป้ายแว่นส่วนฟาร์มผมตั้งชื่อว่ากะเพราไก่ครับตอนนั้นผมน่าจะหิวนะอ้าววิ่งไปหนูโดนยากันจนเหนื่อยขอค้างคืนที่นี่เลยก็แล้วกันวันที่หนึ่งของการเอาชีวิตรอดซึ่งทุกเช้าหลังจากตื่นเกมมันจะเอาภาพล้อมวงกินข้าวมาให้ดูทุกวันนะครับเพราะงั้นจากนี้อะไรซ้ำๆผมจะไม่เอามาเล่ากันแล้วกันนะอ้าววันแรกผมใช้ทักษะการเล่น Stardew วันแรกที่มีถอนหญ้าเท่าที่แต้มหนึ่งกับผมพอจะทนไหวกับตัดต้นไม้ลกหูลกตานิดหน่อยเอาเฮ้ยไอ้อ้วนฟ้าเฮ้ยไม่ช่วยกันทำหมากินเลยเฮ้ยทุบหินบ้างปลาปลายข้างในบ้านจะหน้าตาประมาณนี้ครับให้ดูไว้ก่อนเผื่อต้องเล่าอะไรแถมด้วยห้องทดลองลับใต้ถุนบ้านของนายหัวทองส่วนถ้าอยากดูวันและกิจกรรมสามารถดูที่ข้างกำแพงได้ครับหนึ่งฤดูสามสิบวันเป๊ะแล้ววันที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านั้นวันที่สองผมปลูกผักเท่าที่มันแจกฟรีมาให้ชีวิตผ่อนคลายชาต่างจากแกมใหญ่คิปเปอร์ลิบลับจากนั้นก็ตัดไม้จำนวนมากที่โตได้โตดีบนที่ดินคนอื่นแต่ด้วยความเข้างานเป็นวันที่สองพอแต้มเหนื่อยหมดผมก็คงแดกทำไงให้มันเติมฟ้าผมเลยเลือกที่จะนอนแม่มแก้ได้ทุกปัญหาวันที่สามโดราเอมอนไปเช็คยานอวกาศที่ก็แน่นอนอ่ะกระวางมือถือไว้บนโต๊ะกินข้าวมันยังหายเลยที่แท้ภาษาอะไรกับยานอวกาศกลางป่าฟะเห็นไหมผมบอกแล้วที่มันเกม story ที่อ้างตัวเป็นเกมปลูกผักชัดๆ The gang โดนเชิญตัวมาสอบปากคำที่สอนอส่วนราชินีแกก็ยอมรับว่าแกยึดไปเองอ่ะแถมจับอ้วนฟ้าแก้ผ้าตบทรัพย์ทุกอย่างเอ๊ะนี่มันฟังดูคุ้นๆนะพล็อตเดิมเลยนี่หว่าหัวทองไม่ยอมเจ้ยแม่ทำอะไรเพื่อนเขาวะเฉลยว่าหัวทองเป็นเจ้าชายครับโอ้โหโลกกลมเหลือเกินแค่จบ story แล้วนะกลับมาใช้ชีวิต slow life กันต่อทั้งหมดก็มีเกณฑ์รดน้ำกระทุบหินทำซ้ำอย่างนั้นนะครับจนหมดแรงเช้าของวันที่สี่อยู่ดีๆหัวทองก็อารมณ์ดีจูงคณะลูกเสือแหกขี้ตาออกมาดูพระอาทิตย์ยามเช้าซะงั้นโอ้ มันก็สวยนะแต่ใจกูนอนต่อจะสวยกว่าเยอะเลยและหัวทองก็เล่ากันนานเลยฟาร์มของพ่อเรานาอยากปรับปรุงนาไอ้แว่นนี่ก็รับปากไปดูตามาตาเรืออาสาช่วยทำไม DORAEMON Story of Season ผองเพื่อนแห่งโคตรอาณาจักร เวเด้ยชื่อยาวชิบหายจากนั้นมันจะไปมีอะไรล่ะจ๊ะรดน้ำต้นไม้ ตัดไม้ไม่จบไม่สิ้น เมื่อยเสร็จก็นอนว่านี่มันชีวิตยูทูบเบอร์ชัดๆเลยนะน่ะจนวันที่หกผักที่หยอดไว้ก็งอกเต็มวัยเพราะไม่เก็บกระสือไป นี่เลย อย่างนี้สีเรียกคลาสสิกทางรับฝากขายครับ คิดถึงทางเวนี่จริงๆ ซึ่งเมื่อสบายตัวไม่มีภาระต้องทำงานวิ่งแล่นทั่วเมืองจึงฟังดูเข้าท่าไม่ใช่น้อย ที่ก็ตามภาษาผู้เสพที่ดีผมทักคนขายยาเป็นคนแรกครับมาพร้อมเพื่อนสาวคนสนิทที่ไม่มากไปกว่านั้น วิเข้าห้องสาวได้ด้วย <laughs> เคยเจอผีป้าหอมเปล่าพี่ <laughs> นอกนั้นก็มีทักป้าร้านอาหารตามสั่งคู่หูผู้รับเหมาเชดประชนาสวยกลับบ้านซะเหลือเกินไอ้ทุกนี่จะเล่นจบครบร้อยวันคำถามก็ยังเหมือนเดิมมีมึงไว้ทำไมเนี่ยมันไม่เคยได้ใช้เลยพอกลับมาบ้านมันเล่นก็หมดตังก็ไม่มีเมียก็ทิ้งโอ้โหชีวิตเกษตรกรกูจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ยวันนั้นรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถ้วนวันที่เจ็ดผมจะวิ่งสี่คูณร้อยกับแบงค์พันไปซื้อเมล็ดกับพี่สาวคนสวยอืมมีให้เลือกเยอะดีเว้ยอย่างนี้ดิเขาดูเหมือนเกมปลูกผักขึ้นมาหน่อยซื้อเสร็จก็กลับบ้านมาขยายช่องเพิ่มไม่เลือกงานไม่ยากจนแค่จีปูกว่าจะหว่านกว่าจะรดน้ำครบก็หมดวันพอดีอะเช้าถัดมากิจวัตรยังคงเดิม <laughs> เอางี้เพื่อความง่ายผมรดน้ำมาทุกวันนั่นแหละเพราะงั้นจากนี้ผมจะไม่พูดถึงการรดน้ำแล้วนะอ้ออีกอย่างที่ชอบจับแมลงครับจับผึ้งได้แล้วเดี๋ยวนะโอ้โหมึงจับเป็นผีเสื้อเลยโอ้โหข่าวดีแมลงขายได้จ้ะแต่เวลาสูญพันธุ์แน่พวกมึงอะตามมาด้วยผีเสื้อสีขาวอีกตัวเด็กมันก็เดินไปเรื่อยรู้ตัวอีกทีก็หลุดมาแหลมฉบังเอ๊สวยออกแต่เพราะว่าพี่สวยกว่าเจ้ยเดินต่อมาอีกหน่อยจากแหลมเป็นโป๊เรือเก๋ๆอันหนึ่งเด็กน้อยที่ยังตื่นเต้นในโลกกว้างไม่เลิกจึงซอยเท้าวิ่งเข้าถ้ำนรกยังไม่เกรงกลัวใดๆข้างในถ้ำเป็นบ้านของช่างตีเหล็กจะอัปเกรดของอะไรก็ตั้งแต่ลงแกนี่แหละบลาบลาบลาลดน้ำนู่นนั่นนี่ทำซ้ำจนเข้าสู่วันที่สิบสามเกมนี้พอใกล้ๆวันกิจกรรมจะมีคนมาบอกกันลืมหนึ่งวันเสมอก็บอกแล้วว่า slow life วันๆก็ดูดอกไม้ปลิวกับเทน้ำใส่ดินไปเรื่อยๆและแล้ววันที่สิบสี่มันฝรั่งที่ถูกเอาอกเอาใจอย่างกับลูกในไส้ก็พร้อมถูกจับไปขายในที่สุดซึ่งถ้าเมื่อวานเกมมาเตือนสักขนาดนั้นอ้าวก็ได้ร่วมกิจกรรมแกซะหน่อยแค่ยิงปืนครับใครซอยเร็วกว่าชนะคือแกก็ไม่ได้บอกว่าใครชนะนะแต่ดูจากข้อความเหมือนพี่พูดปลอบใจผมอะทุกครั้งที่เล่นกิจกรรมเสร็จว่ามาอีกทีก็จะมืดอย่างนี้แหละครับเพราะงั้นถ้าจะทำอะไรก็ทำให้เสร็จซะก่อนเข้าปาร์ตี้โอ้โหมันฝรั่งได้มา เก้าพันหกร้อย ใช้ได้ใช้ได้วันที่สิบห้าผมเดินมาคุยรายละเอียดกับผู้รับเหมาก่อสร้างเรื่องขยายบ้านตามที่ quest สั่งระหว่างทางกลับผมก็มีให้รางวัลตัวเองนิดหน่อยทำไมก็คนมันหิวอ่ะซึ่งหลังจากเก็บมันฝรั่งไปแม่งทำเอามีใจอยากปลูกผักขึ้นมาอีกบานเลยวันที่สิบหกฝนตกครับข่าวดีที่สุดสำหรับนักปลูกผักอย่างเราไม่ต้องรดน้ำเว้ยมีเวลาเล่นเหลือเฟือเดินลงป่าเล่นชิวๆจ้ะรู้สึกตัวอีกทีก็หลุดเข้ามาโพรงอะไรสักอย่างซะงั้นงาเขาไม่ให้เข้าอ่ะแสดงว่าต้องเล่นเนื้อเรื่องชัวร์จิช่างแม่งมาจับกบดีกว่าคางคกญี่ปุ่น อีกอย่างที่เห็นในแผนที่มาสักพักแล้วแต่ยังไม่ว่างมาคือเหมืองขุดแร่บนภูเขาระบบขุดมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะขุดไปเรื่อยๆจนเจอโพรงแล้วก็โดดลงชั้นต่อไปยิ่งเลือกแร่ก็ยิ่งหายากบวกกับหินก็ยิ่งแข็งขึ้นด้วยไหนในนี้มีอะไรสิทำไมต่อมน้ำปนสมบัติกูกระตุกเชียวดอกไม้ครับ โดพี่แมลงขายไม่ได้ราคาเลยไม่เอาเขาไปจับแล้ววันที่สิบเจ็ดผมได้ลองเปลี่ยนมาตกปลาดูบ้างเพื่อจะได้สูตรโกงจับปลาหมึกได้แล้วจับปลาหมึกได้เดี๋ยวนะมึงมีแค่หมึกเหรอวะช่างแม่งไม่ตกไม่ตกแม่มละต่อให้พูดอย่างนั้นวันถัดมาเด็กมันก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆสรุปตกในแอ่งน้ำขังบ้านตัวเองก็ได้ปลาดีที่สุดละโอ้อีกอย่างวันนี้มีงานแข่งตกปลาด้วยครับผมเลยเอาไอ้ที่ตกเมื่อตะกี้มาประกวดซะเลยสรุปได้ที่สองก็ไม่เลวสำหรับปลาน้ำขังเล่นเสร็จก็กลับมาใช้แรงงานกันต่อชีวิตจริงเขาขยันขยันอย่างนี้เลยนะเช้าวันถัดมาเริ่มวันด้วยสอยมะม่วงชาวบ้านมาสามเม็ดส่วนเวลาที่เหลือที่ไม่ใช่รดน้ำส่วนมากจะเป็น story นู่นนั่นนี่ตามที่บอกไปตอนต้นแต่ที่ผมจะเล่าในคลิปนี้จะมีเฉพาะเนื้อเรื่องหลักเท่านั้นนะจ๊ะพวก quest ไม่สำคัญพวกคุณดูช่องอื่นใน YouTube เอาแล้วกันนะผมเห็นมีคนเล่นอยู่แหละไอ้ quest รองๆที่พูดถึงก็ยกตัวอย่างเช่นสาวคนขายยาอยากเป็นแม่บ้านที่ดีขึ้นส่วนตาอ้วนนี่ก็อยากจับหมอทำเมียอะไรงั้นเฮ้ยอย่ามาจีบให้กูดูนะไอ้พวกเวรเอ้ยซึ่งเรื่องเหม็นความรักจะไม่จบเพียงเท่านั้นขาเดินกลับบ้านอยู่ดีๆผมก็เจอผู้ใหญ่บ้านเดินออกจากบ้านป้าคนขายต้นไม้เฮ้ยไม่เอามุกเรื่องกางเกงในอีกนะอ้าวลีลามามากมาทำอะไรสาระสาระกันดีกว่าช่าอัปเกรดอีเตอร์เป็นทองแดงตามด้วยบัวรดน้ำอีกหนึ่งเวลาชาร์จแล้วลดจะลดได้ทีละสองช่องนะค่อยๆอัปเกรดไปอะนะไหนๆดูซิมี story อะไรหลักๆให้ทำบ้างเดี๋ยวนะนาคเหรอมึงเกี่ยวอะไรเนี่ยใช่ครับเกมเกมมีนาคจริงๆด้วยมาหลงทางเราเลยพากลับบ้านพร้อมล้างสมองเลี้ยงไว้เฝ้าสวนแม่มซะเลยมึงชื่อจอนละกันวันที่ยี่สิบเอ็ดคอกม้าที่สั่งสร้างไว้จะไปบอกเธอก็เสร็จสมบูรณ์ก่อนหน้านี้เอเว่นไปคุยกับเด็กขายสัตว์ไว้นะครับว่าถ้ามีคอกม้าจะรับม้าตกเกตมาเลี้ยงไอ้ม้าได้ชื่อจอนาธานครับไปเลยเฟรมไกเซอร์อืมก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ฮะ <laughs> เป็นไงขี้โม้ไม่มีม้าขี่อะดินาไหนนานาเก็บดอกมะกะเล็ดที่ปลูกไว้เมื่อชาติก่อนนี่ฮัฟดอกไม้สวยๆคู่ควรกับคนสวยๆฮัฟและด้วยพลังของดอกไม้เราจึงมีเงินอัปเกรดกระเป๋าในที่สุดเกมทำฟาร์มมันก็ต้องอัปเกรดกระเป๋าสิจ้าแล้วก็ใช้ตังค์นั่นซื้อเมล็ดเพิ่มอีกเบิ่มๆเลยปลูกก่อนครับเดี๋ยวมันหมดแล้วดูโว้พูดไปเล่นไปดอกไม้ได้ราคาดีอยู่นะวันที่ยี่สิบสองผู้ใหญ่บ้านอยู่ดีๆก็ขโมยของพิเศษจากราชินีมาให้เดี๋ยวนะพี่แต่มันโทษประหารเลยนะนะไม่เกี่ยวกับเราอะคาถาตามหาคน มันจะชี้ไปทางคนที่เราตามหาเสมอ <laughs> กูจะอุ้มมึงไปขายจากนั้นก็มาสั่งทำบ้านให้ใหญ่ขึ้นต่อด้วยวันที่ยี่สิบสี่ก็วันถัดมาชีวิตก็มีแค่ขุดหินอยู่แค่นั้นอะแค่ข้ามจ้ะจนวันที่ยี่สิบหกบ้านที่สั่ง Shopee ไว้ก็มาส่งหลังจากขยายเสร็จในบ้านมีห้องเพิ่มอยู่ประมาณสองห้องที่ก็ไม่เคยได้ใช้อยู่ดีอะซึ่งผมก็เหมือนเกมเมอร์ทั่วไปนั่นแหละมีอารมณ์คิดอยากทำอาหารเองบ้างแต่พอทำจริงๆก็สู้ความขี้เกียจไม่ไหวหันไปต้มมาม่าแดกทุกทีอะในวันเดียวกันจังหวะกำลังเดินย่อยมาม่าแล้วก็โดนดูดเข้า cutscene อีกแล้วยายแกเล่าว่าเออซากที่เห็นน่ะมันเคยเป็นเมืองวิทยาศาสตร์มาก่อนแต่โดนภัยพิบัติเลยชิบหายล้มละลายไปครับเนื้อเนื้อก็มีแค่นั้นอะมี quest ให้ทำเต็มไปหมดเลยเกม story นี่มันอะไรกันนะ งานแรกที่ต้องทำคือต้องตั้งใจไปบังเอิญเจอเอลฟ์หัวเขียวในป่าพร้อมชักจูงแกมานอนร้านตามสั่งซะก็หลักๆของวันนี้จะเป็น quest เปิดตัวตัวละครหลักซะมากไอ้อ้วนนักขุดทองเนี่ยเพนกวินน้อยหนังสือโอ้แต่เสียภาคแก่คนในเออน่ารักครับมึงมานี่เลยโดเรมอนมาไปจับกังกับกูซะดีๆเกมนี้เราสามารถใช้เพื่อนมาช่วยรดน้ำได้แต่ความเร็วก็จะช้าๆหน่อยนะพอรดน้ำเสร็จก็ตั้งใจไปบังเอิญเจอหุ่นอีกตัวพอซ่อมก็อ่าน story เป็นไลฟ์ของแกจบที่ประชุมจึงตกลงจับมาเลี้ยงเป็นเพื่อนนาคสืบไปอ่าขออนุญาตเล่นลูกแก้วสักครู่เช <laughs> เครกมันก็สวยอยู่หรอกนะแต่ผมมองไงก็เป็นแค่จุดธรรมดาส่วน quest ที่เหลือจะเป็นงานจีบเก็บแต้มรักให้ครบ <laughs> เดี๋ยวเวลายัดเยียดของขวัญแล้วสินะช่วงแรกที่ถือว่าดีหน่อยพอจะให้อะไรแตกต่างกันบ้างหลังๆหน่อยละ <laughs> ขยะล้วนๆให้จนหมดตัวแล้วยังบอกเป็นเพื่อนกันอีกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดอกล่ำดอกรวยคืนชีพอีกครั้งพร้อมอัลบั้มใหม่พอกลับมาดูอีกทีก็นึกเสียดายเหมือนกันนะนะพีทในอดีตมึงจะเอาของมีราคาไปให้ทำไมมันไม่ได้รักมึงเพิ่มขึ้นเลยโอ้ไหนๆก็มาละขอกระเทาะหินซะหน่อยขณะเธอแดกข้าวอยู่แล้วก็ไม่เว้นความรักคือสิ่งที่ต้องยัดเยียดครับ ทิ้งตัวให้เวลาช่วยเยียวยาใจวันที่ ยี่สิบแปด อีกสองวันจะหมดฤดูผมเลยหักห้ามใจเกษตรกรของผมไว้แป๊บหนึ่งปลูกไปมันก็เน่าอยู่ดีอะเคราะห์ดีที่ชีวิตไม่ได้ก่อยโดยสิ้นเชิงมีงานประกวดสัตว์ครับแต่เฮียแกบอกแล้วไม่มีสัตว์เข้าแข่งไม่ได้เอ้าแล้วผมหมามาตลอดนี่คือไม่นับหรอกเหรอว่าถัดมาไม่แค่อัปเกรดฝักบัวกับจับกลางอยู่ใต้แม่ปลอดไปที่บังคับมอไซค์อยู่กทม <coughs> ส่วนผมก็เพิ่งจะมาพบข้อดีของวันกิจกรรมก็วันที่สามสิบนี่แหละทุกคนรวมตัวกันพร้อมหน้าแม่ให้ของขวัญกันเพลินเลยกิจกรรมวันนี้เป็นงานแข่งม้าจ้ะโอ้โหบ้านสลิธีรินอย่างกูไม่เล่นสกปรกเดี๋ยวเรียกกูกระเทียมเจียวเลยจำไว้น้องชนะไม่ต้องพึ่งโชคเข้าใจปะพอถึงบ้านหัวทองอยู่ๆก็อารมณ์ดีเล่าเรื่องอดีตให้ฟังหน้าตาเฉยพ่อแก เอ เค เอ ราชาองค์กรเป็นนักประดิษฐ์บนหัวทองเรานั่นแหละครับอ๋อใช่แกเล่าให้ฟังแค่นั้นแหละขึ้นฤดูใหม่ ที่ก็มาพร้อมความสะดวกสบายใหม่ๆด้วยเช่นกันประตูไปไหนก็ได้ คือผมว่าประเทศไทยคงไม่มีใครไม่รู้จักประตูนี่มั้งเสียดายใช้เข้าห้องน้ำผู้หญิงไม่ได้แต่ว่าชีวิตสะดวกขึ้นเยอะเขาแค่อย่าวางทิ้งไว้แล้วลืมแค่นั้นเองที่ต่อให้มันจะเป็นเกม story ผมก็ปลูกผักอยู่ดีอะไม่ไหวหลังเกมบนจนภัยเยอะเหลือเกินเขาผ่อนคลายซะหน่อยเหอะเอ้ยสวัสดีจ้าแหมปากหอมจังเลยอมไมมิ้นมาละสิเพื่อนสาวคนสนิทแล้วก็ไม่เว้นพี่จะไม่ยอมปวดหลังคนเดียวแน่นอนอะรอบนี้เบิ่มๆครับทำธุรกิจเว้ยไม่ได้ทำการกุศลพักเที่ยงเงียบนี่แดกแม่งไม่อยากจะพูดแต่ข้าวร้านป้าแกประสิทธิภาพต่างจากแมลงข้างทางโดยสิ้นเชิงกว่าจะปลูกเสร็จก็รอมาซะเย็นพอดีโหรอบนี้นานจริงเว้ยจะมานึกเสียใจภายหลังก็เช้าวันถัดมานี่แหละชิบหายแล้วไม่น่าปลูกเยอะเลยกูฤดูร้อนมันก็ต้องทะเลซิใครกล่าวไว้ไม่รู้แต่ร้อนชิบหายมามาน้องปิดตาตีแตงโมกันดีกว่าที่ทำแม่กูไม่เห็นนะโอ้ยกูโดนสดยับเชียวต้นข้าวมาแก้วใหญ่ๆนะวันที่สามสิบห้าฟักทองเขียวโตไวกว่าใครเพื่อนแล้ววันนั้นนั่นเองในที่สุดมันก็สนึกได้สักทีว่าต่อให้เขาดีๆไปแต่รักก็ไม่ได้เพิ่มเร็วขึ้นจะได้เอาแค่หินไปก็พอแล้วพวกมึงอ่ะเอ้าลืมบอกไปเพนกวินเอาหนังสือมาอยู่บ้านเราแล้วนะไม่รู้สิป้านางมีปัญหามั้งเก็บหอมหัวใหญ่ระหว่างนั้นก็อยากหอมหัวเธอจังเจ้ยอีกวันเป็นดอกชบาครับ <laughs> พูดถึงชบานึกถึงเมียกันกล้วยชบาแก้วแตงโมอ้วนๆมั่ว <laughs> เอาฝากช่อง PK Walkman กับคอนเทนต์ร้อยวันไมค์ครับด้วยนะครับวันที่สามสิบเก้าโดเรมอนเอาชุดมนุษย์รถไฟ มาให้ซึ่งถ้าเทียบกับม้าที่เลี้ยงไว้ความเร็วนี่คนละเรื่องเลย <laughs> เป็นไงอ้วนไม่มีอะดิด่าด่าดิด่าด่าจากนั้นเจ้าหัวทองก็ผักยักษ์ที่แกตาเตงพันธุกรรมมา present หน้าห้องคือก็ไม่รู้วกมาอดีตได้ไงนะแต่ก็ไม่พ้นพ่อแกอีกตามเคยอะครับ spoil ไปเลยละกันว่าคลิปนี้จะไม่มีปลูกผักยักษ์นะจ๊ะเมล็ดแม่งทำยาก <laughs> เกินช่วงท้ายของวันเป็นงานเก็บหินไปลงทุนด้านความรักวันถัดมาอยู่ดีๆก็มีหมามาหาคนหมาหมาอย่างเราและเพื่อไม่ให้หมาเหงาคนหมาหมาจะยอมให้หมาอยู่เป็นหมาเฝ้าสวนสืบไปมันชื่อโจเซฟครับเก็บดอกไม้ชื่ออะไรนะ Pink Cat เหรอไม่เคยได้ยินอ่ะอัปเกรดบัวรดน้ำอีกขั้นในวันฝนตกอะไรจะดีไปกว่าทิ้งเวลาในเหมืองใช่ไหมไม่ก็นอนเล่นเกมอยู่บ้านอัดคลิปลงช่องกระเทียมเจียวอ่ะวันที่สี่สิบเอ็ดพอได้ของวิเศษเพิ่มอีกชิ้นไม้ย้ายของ อ่าอันนี้ไร้สาระช่างมาละกัน แล้วก็แวะเข้ามาซื้อต้นไม้จากป้าหัวงอก สรุปคือได้ไผ่มาสองต้นถ้วน วิธีปลูกก็แค่พรวนดินสามคูณสามแล้วก็วางซะ ส่วนที่เหลือก็ปล่อยมันไป โอ้อันนี้สำคัญ ซื้อวัวครับผมเรียกมันว่าโรงงานปั๊มตังแกชื่อโจสตาร์ละกัน ตามด้วยโจโนสุเกะอีกตัว ซึ่งชื่อโรงงานปั๊มตังไม่ได้มาเพราะโชคช่วยหนึ่งวันหนึ่งนมตั้งแต่หนึ่งร้อยบาท มีใครคุ้มกว่านี้เปล่าครับเรื่องทำมาหากินยังไม่จบลงง่ายๆพอรดน้ำเสร็จผมกับขี้โม้ก็พาหัวเขียวมาบ้านไอ้หนุ่มนี่เก็บตังค์หมดโดนไล่ออกจากร้านตามสั่งมานะจ๊ะ <laughs> บ้านนี้ใช้ร่างกายเป็นค่าเช่ารู้เปล่าน้อง สรุปแม่มานอน solo camping อยู่ลานข้างนอก เอาและแผนการไซคอเอลฟ์เขาอะมาเกมเมอร์ตัดสินใจแล้วทำกับข้าวซะหน่อยได้เนยมาก้อนหนึ่งหูแดกอะไรวะน่ะ <laughs> อันนี้น้องไม่ต้องเกรงใจครับพี่มีหินให้เยอะเลย ซื้อวัวเพิ่มอีกตัวครับชื่อน้องจอยนอกนั้นที่ไม่เล่าก็มีไก่สองตัวในเล้าเหม็นๆของมัน วันที่ สี่สิบสาม เก็บทานตะวันให้แช่มชื่นใจ วันต่อมาเป็นสับปะรดของดีจังหวัดราชบุรีมามาเดี๋ยวพี่จับนมให้ชอบใช่ไหม <laughs> เอาจะรีดนมมันก็จะจับนมไหมอะจากนั้นหืนกามที่ยังไม่เลิกมาหืนแถวลานกิจกรรมต่อแต่มันเป็นงานแข่งด้วงอ่ะ ผมไม่มีด้วงอ่ะหอยงวงช้างไปงัดแทนได้ไหมอ่ะเก็บข้าวโพดหวานๆแต่ไม่หวานเท่าเธอหรอกจุ้ย คลิป <laughs> นี้กูจักเยอะละในขณะคนอื่นทำงานแทบตายมึงโดเรมอนเจอมันนอนได้กูนอนได้ฟะและแล้ววันที่ สี่สิบหก ตัวละครหลักก็มารวมตัวกันในบ้านพูลวิลล่าจนครบองค์ประชุมเฮ้เกมนี้มันมีต้นแอลมอนด์ป่าด้วยวันที่ สี่สิบเจ็ด ผมตื่นขึ้นมาด้วยอาการโลกและตกใจนิดหน่อยอยู่ดีๆวัวผมก็พร้อมใจกันป่วยซะงั้นกระจัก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 ปูนปูนคุณหมอช่วยผมด้วยวัวผมวัวผมนี่เลยลูกดูเยอะๆเอาให้หมดดุนนะลูกสาเหตุของอาการป่วยคือผมลืมให้ข้าวมันเมื่อวานครับซึ่งนอกจากยาสัตว์ผมมีซื้อกระทิงแดงจากหมอมาเป๊กหนึ่งโอ้โหเยี่ยมเลยได้ของเด็กแทนข้าวแล้วกูครูเกมมันบ้าค่ะไม่รู้สอนวิ่งตามหลังผมด้วยเนี่ยมันยังไม่เลิกตามเลยอัปเกรดอีเตอร์เหล็กเก็บสับปะรดรอบที่สองตามมาด้วยเมลอนหวานๆจากสวนเห็นแล้วหิวเว้ยจบวันด้วยประตูไปไหนก็ได้ วันนี้ที่ชายหาดมันจะมีงานสักอย่างอ๋อเทศกาลพลุไฟพัทยานี่เองคำถามต่อมาถ้าอยู่นี่กันหมดแล้วใครเป็นคนจุดพลุฟะอืมน่าสงสัย วันที่ห้าสิบครึ่งฟ้าครึ่งฝนกับเก็บหญ้าไว้ให้สัตว์แดกสืบไปจากนั้นผมที่พาหุ่นยนต์ออกมาเดินเล่นตามปกติแน่นอนมีทักสาวบ้างปลาปลายจนหุ่นยนต์เห็นวัวคลอดลูกเท่านั้นแหละหุ่นที่ความจำเสื่อมภาพในอดีตแกก็ย้อนกลับมาเฉยนึกถึงวันที่แกเกิดเงี้ยเหรอเดี๋ยวมันคลอดออกมาจากรูไหนเนี่ยปูนปูนเงาเออเอาเอาโตแล้วเหรอโอ้ไวจังโดยหลังจากตัดไปสองต้น ผมก็ไม่เคยใช้มันอีกเลยครับพร้อมท่อประปาวิเศษมันเอาไว้เติมบัวรดน้ำในสวนช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องเดินไปกลับบ่อบ่อยๆโจโจเซฟเกิดอะไรขึ้นเป็นไรบอกหมอสินี่เลยยาพาราแบบน้ำตบสองเม็ดแล้วนอนหายทุกรายวันที่ห้าสิบสองหัวเขียวพาเรามาเรียนวิชาเรียกแมลงใช่ใช่มันขายไม่ได้ราคาจะจับไปทำไมฟะข้ามมาอีกวันผมทิ้งเวลาไปกับการตกปลาเพื่อหาของมาทำ quest เพนกวินนอนหนังสืออีนี่จะเอาไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละค่อยๆดูกันไปอ่ะจนวันที่ห้าสิบห้าข้าวโพดรสสุดท้ายของฤดูร้อนก็โตพร้อมเด็ดไปขายสื่อไปซึ่งเมื่อเงินเริ่มกลับคืนมาเด็กมันจึงวิ่งแบบนารูโตะไปซื้อวัวเพิ่มมันชื่อจาขอบจากกับไก่เพิ่มอีกสี่ตัวหลังๆเริ่มไปสั่งสรรค์อ่ะชื่อหนึ่งสองสามสี่ไปเถอะพวกมึงอ่ะอัปเกรดอีเตอร์เป็นรุ่นเงินแท้ อัปเกรดกระเป๋าใบบ่มๆใช่เป็นเกมแรกที่ไม่รู้จะขยายไปทำไมมันไม่เคยเต็มสักทีเวลาผ่านมาจนถึงวันที่ห้าสิบเจ็ดดีมากเครื่องผลิตไข่เบอร์สี่ทำงานของแกต่อไปจากนั้นผมก็หนีมาหลบแดดในบ้านซึ่งผมว่าไอ้หุ่นกระป๋องนี่ชักจะมีปัญหาทางจิตจั่วพอเห็นไอ้แว่นกับแม่ฟ้าทะเลาะกันปุ๊บแม่งก็ย้อนอดีตอีกละอุ้ยอุ้ยแต่ในอดีตเป็นสาวน่ารักไม่เป็นไรเอายศเยอะๆไอ้เนาะจากนั้นก็ใช้อีเตอร์เงินมาบากบั่นในเหมืองต่อจนในที่สุดโชคชะตาก็พาโจรใจป่าไปจนถึงชั้นล่างสุดจนได้ข้างล่างมีวาฬเผือกอยู่ตัวหนึ่งมันก็เหมือนของภาคก่อนใช่ไหมไอ้ผมเลยตกปลาในนั้นนั่นแหละมายื่นให้มันฮ่าชัดเลยโอ้โหไม่มาให้เป็นตัวเลยเว้ย <laughs> ไหนคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่งนี่มันเครื่องผลิตปลาชัดๆไหนลองเอาปลาตัวเดิมไปแลกอีกทีดิใช่ ผมได้กลิ่นเงินลอยมาแต่ไกลเชียวแต่เสียใจมันให้ได้แค่วันละครั้งเท่านั้นเชวันที่ห้าสิบแปดงานประกวดผักผลไม้ แล้วก็ต้องกลับมาวันอย่างนั้นอีกครั้งวันที่ต้องปล่อยสวนให้โล่งก่อนเปลี่ยนฤดูซึ่งไหนๆก็ว่างพอดีผมจึงหันมาทำ quest ของเพนกวินน้อยต่อจากเมื่อตะกี้เราปลาหมึกที่ตกก่อนหน้ามาทำเป็นเหยื่อที่เรียกปลาในกำยานเรียบร้อยปลา อะไรของมึงวะเนี่ยทำไปทำมาสักพักไอ้ผมก็เพิ่งจะรู้ว่านี่เป็น quest รองนี่ว่าเจอตัดทิ้งแม่มแถมยิ่งไปวันหลังๆ story ฉันจะเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเอ้ยเขาก็จะปลูกผักไว้ story หลักๆที่ผมโดนดูดเข้ามาในวันนี้คือจะมีไอ้อ้วนหน้าขุดทองที่ไม่เคยชอบช่วยใครแต่อยู่ดีๆหลังจากเจอกัญชาแก๊งนี้เข้าไปก็ถึงกับกลับใจใจอ่อนช่วยคนง่ายขึ้นมาเชียร์ไปเลยดูสักที baby เปิดประเดิมวันใหม่ที่เดือแก๊งนัดประชุมก็ว่าจะหาวันเที่ยวกันเดือนละครั้งดีพี่ผมไม่ได้ไปพัทยามานานมากแล้วดูแลโล่งๆที่ไม่มีผักนี่สิเห็นแล้วมันขันลูกตาจริงๆด้วยวันหนึ่งวันก็จะหมดไปกับการแก้หว่านเมล็ดกับรดน้ำเท่านั้นน่ะ <laughs> หนึ่งวันไม่พอครับมีต่อวันที่สองซึ่งงานนี้ต้องขอบคุณพลังของบัวรดน้ำอัปเกรดแค่เขาต้องการอิริเดียมสปริงเกิลกันชะต่อมาแว่นน้อยที่แค่ปวดแขนรดน้ำถ้าจะไม่สะสมแก่ใจวิ่งมั่วลงเข้าป่าหิมพานต์ซะงั้นแต่รอบนี้แค่มาดูลาดเลาเฉยๆอยากรู้ว่าดีติดตามตอนต่อไปกลับมาแล้วเหรอจ้าโนบิตะจะจ้าเหรอโอ้พูดอีกทีสิหนูพูดอีกทีสิคือวันที่หกสิบสามกิจกรรมวางเพลิงแบบสุ่มจนวันที่หกสิบสี่ความฉลาดก็บังเกิดก็แค่โยนเหล็กออกไปซะแค่นั้นเทพธิดาก็จะงอกออกมาเป็นตัวแล้วครับ ผมไม่อยากให้เป็นนางฟ้าเลยอยากให้เป็นนางสาวจะได้ขอแต่งงานอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ่ามีภูตอีกห้าตัวด้วยครับใครสอนแล้วนะไอ้ภูตพวกนี้เราสามารถสั่งให้พวกมันช่วยงานบ้านได้ให้อาหารสัตว์รดน้ำพาเมียไปดูหนังอะไรงั้นนี่จากพวกมึงก็ไม่เว้นหินสดๆจากหลังบ้านพี่เองอะแถมมันยังมีร้านขายของวิเศษด้วยแต่จะซื้อต้องใช้เศษเหล็กแลกอะนะพร้อมแผ่นแปะตาเสือแล้วคุณจะไม่ประสบปัญหาปวดหลังอีกต่อไปถ้าคุณมีนี่กล่องประจันโชคดี ใช้เพิ่มอัตรา drop ของแร่นะจ๊ะใช้ตกปลาหรือขุดแร่ก็ได้แต่ผมขอใช้ขุดแร่กันแล้วกันอยากได้อย่างนี้ในไหมครับสองพันวันจริงๆเออนี่อะไรเพชรเหรอบ้านะ กูจะไปทำก่อเพชรพี่ใจแล้วใจดีกินแล้วมีพลัง ซึ่งปัญหามันจะมาติดตรงที่ว่าเศษเหล็กที่ใช้แลกผมเผือกโยนทิ้งมือตอนต้นเกมหมดแล้วนะสิโอ้โหควายเผือกเอ้ยมามา story หลักกันหน่อยและชินีบอกว่าเมืองข้างๆเกิดปัญหาครับผักกับต้นไม้ตายเองไม่รู้สาเหตุและนางก็คืนของพิเศษพร้อมไล่เรากลับโลกไปนี่ไม่ใช่ปัญหาของลูกเสือบุกกระทิงคิจิปูหัวทองที่เอาข่าวมาแจ้งจึงเออไปตามๆกันตามด้วยเล่าเรื่องอีกสักพักใหญ่ๆราชินีเฉลยว่าที่แท็บของโดราเอมอนมาก็เพื่อหาวิธีปราบไอ้ภัยพิบัตินี่แหละแต่แม่งเผือกมาซะก่อนนางเลยยอมแพ้คือของให้แมวฟ้าผมก้มหน้ารับชะตากรรมไป เฮ้ยไอ้บอยโอ้แม่มึงเศร้าเลยนะเว้ยไม่ปลอบเลยเหรอวะซึ่งพอเรื่องเครียดจบลงพร้อมวกกลับมาเช็คดูปฏิทินดีๆชิบหายแล้วผมลืมวันเที่ยวพัทยาไปเลยดีหว่านะก็ไม่เห็นมีใครทักเฟซผมมานี่ตื่นเช้ามาเดทมันหวานเลยชื่อหนึ่งโรงงานปั๊มตังโหแม่งตังดีจริงต่อด้วยแมวหลงอีกตัวเองชื่อโจทาโร่แล้วกันวันที่หกสิบเจ็ดเป็นโดราเอมอนกับของวิเศษถุงมือจอมพลัง <laughs> เอามาก็เท่านั้นนะไม่เห็นจะได้ใช้ทำอะไรเลยถ้าจะปวดหลังยามเช้าคุยอันนี้มันจะสำคัญมั้งลองหน่อยก็ได้หลังจากคุยกับท่านท่าน สองสาม นาทีแล้วก็โดดบุ้งปุ้งลงมาใต้น้ำส่วนตะกะอะไรโยนมาทิ้งไปนี่การ์ตูนเด็กครับข้างใต้นี้มีของให้เล่นอยู่อันหนึ่งนั่นคือโยนขยะใส่หอยมุกเข้าไปจากนั้นก็รอครับชาติหน้าบ่ายๆเฮ้ยอ้วนฟ้าไหนมีอะไรแบ่งกินบ้างดิผ้าคลุมกาลเวลา วันที่หกสิบแปดเป็นวันของ story หลักเน้นๆเลยเริ่มด้วยการเอาซากดอกไม้จากเอลฟ์หัวเขียวมาชุบชีวิตด้วยผ้าคลุมดอกม่วงๆนี่เกบอกใช้ฟอกอากาศได้แต่เดาว่าคงช่วยเรื่องภัยพิบัติได้อะไรอย่างนั้นตามมาด้วยทั้งทำสวนดอกไม้ ไขควงสารพัดประโยชน์ไฟฉายขยายขนาดเออพอแล้วเก็บ story ไปเล่นวันหลังบ้างตอนนี้ทำมาหากินดีกว่านะวันถัดมาโจเซฟกูหงอยอีกแล้วฮะเขามีคนใหม่อีกแล้ววะดิแต่เสียใจวันนี้เป็นวันกิจกรรมโจเซฟจะต้องกินเหล้าย้อมใจคนเดียวไปก่อนผมเรียกมาว่าวันปรุงน้ำเน่าร่วมสาบานครับมามาโจเซฟเอาเหล้าขาวมาให้บอกว่าจะเลิกหมาได้สักทีนะวันที่เจ็ดสิบเอ็ดเริ่มปฏิบัติการปลูกดอกไม้เพื่อช่วยโลกระหว่างภาพมันน่าเบื่อขอเสริมหน่อยละกันภัยพิบัติที่ล้างบางคนยุคก่อนก็อันเดียวกับอันที่จะเกิดนี่แหละท่านท่านเขาเรียกว่าลมหายใจอสูรอ๋อของสไปเดอร์แมนภาคเกมอะนะแต่แค่คณะลูกเสือถ้าจะทำไม่ทันจะวันนั้นตามพล็อตการ์ตูนญี่ปุ่นมันจะขาดพลังสามัคคีไปได้ยังไงคือก็ถือว่ามีน้ำตาซึมเหมือนกันนะนะถ้าคุณเล่นกับเสพตัวละครมาตลอดเจ็ดสิบวันแบบผมเนี่ยซึ่งพอช่วยกันปลูกป่ากันจนสะสมแก่ใจเฮ้ยนี่พื้นมันสั่นแล้วกูเสพหนักไปเนี่ยแต่ถ้าจะผิดทั้งคู่ราชินีแกมาเฉลยว่าภัยพิบัติมันไม่ใช่แก๊สพิษแต่เป็นภูเขาไฟต่างหากและด้วยเหตุนั้นหัวใจของบัวลอยเจ้าเผือกอยากที่ไม่ยอมแพ้แกจะพยายามซ่อมเครื่องจักรของพ่อที่เคยทำไว้ก่อนตายเพื่อจะพอทำอะไรได้บ้างอะนะเฮ้ยเว้ยคนละจริงจังอยู่อย่ายุ่งดิเอ้าให้กำลังใจหรอกเหรอโทษเรียบร้อยถ้าไม่ได้ผลก็แค่ตายหาเดียบชิวๆครับน้อง <laughs> นี่ไงมันมาอีกดอกละหัวทองระวังวางวางถุงมือจอมพลัง ที่เหลือก็แค่กดปุ่มแค่ปุ่มเดียวบ๊อบบ้าอะมันจะได้ผลไหมนะแค่ทำร้อยวันก็จะบอกคนก็จะดูกันนี่นะเจอคำนี้ไปแต่นั่นแหละ <laughs> น้ำตาจะไหลทำไมตอนกูทำ YouTube ไม่มีคนพูดจาดีๆอย่างนี้กับกูบ้างหัวทองจึงตัดสินใจคนดูไม่ดูก็ช่างแม่มแล้วเราลงคลิปไปนั่นแหละที่ก็นะผมก็ไม่คิดว่ามันจะหักมุมอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะอ้าวความชิบหายโดนสยบจบบริบูรณ์เย้โลกปลอดภัยไทยกระเทียมเจียวมีคนดูอีกชัยโย และชนีที่ไม่เคยกล่าวคำว่ารักก็ถึงก็ออกปากขอบคุณลูกชายตัวเอง มึ <laughs> งจะร้องดิว่ามึงร้องกูก็ร้องดิว่าจูเล็กอ่าใช่เป็นวันที่ยาวนานเสียเหลือเกินวันที่เจ็ดสิบสองขยะที่โยนใส่หอยไว้ในวันนั้นในที่สุดก็ไปล่าเป็นมุกเป็นไงแห่งท้องทะเลสักทีอ่ะนี่โดราเอมอนของที่นาย request ไว้อ่ะแล้วมันก็ให้ของพิเศษมาอันหนึ่งนกหวีดเรียกนกสรรพคุณคือเรียกนกมา เพื่อวันที่เจ็ดสิบสามต่อให้โลกจะถูกช่วยไว้แต่คงไม่มีใครช่วยผมจาก story หลักของเกมได้แล้วพองก็แค่บังเอิญขุดเจอซากโบราณที่อ้วนน้อยหามาตลอดชีวิตแค่นั้นเองไอเด็กนี่เลยฉุนใหญ่เลยกูบอกแล้วไม่ฟังเออ วันนี้เป็นวันแห่งแครอทสินะผักที่เด็กเกลียดเยอะที่สุดในโลกจากนั้นผมก็มาวันชิวๆกับเพนกวินลูกชาวบ้านจนกระทั่งมาโดนฝูงปลาพัดไปเท่านั้นแหละชิบหายแล้วกูจะบอกพ่อมันยังไงดีวะพ่อครับพ่อครับลูกพ่อโดนปลาแดกไปแล้วอะทั้งพ้องที่ตกใจก็ได้ประมาณสองนาทีครึ่งจะพอลองว่ายน้ำลงไปหาดูเท่านั้นแหละอ้าวเฮ้ยก็อยู่แถวนี้นี่หว่าแล้วก็ให้กูหัวใจไหวเลยเด็กเวรเอ้ยเรียบร้อยไอ้แว่นละรอดไปอีกคดีบ่ายแก่ๆวันนั้นแฟนผมแกเอาของที่เก็บได้มาคืนให้ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีคอปเตอร์ไม้ไผ่แต่ไม่แบ่งก็วันนี้นี่แหละไอ้โดราเอมอนมันชวนเรามาทำสวนบนฟ้านะครับซึ่งถ้าไม่มีของที่สามเมื่อกี้เก็บได้ก็ฝันไม่ได้เลยนู่นนั่นนี่สักพักใหญ่ๆและแปลงผักลอยฟ้าก็เสร็จสมบูรณ์ดอกลักเล่ แหชื่อแท้จังเหมือนรักแร้ป่ะครับตอนต่อจากวันที่แล้วเรากลับมาพัฒนาที่ดินชุมชนที่โดนปล่อยที่ร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีกูบ่นอะไรของกูวะเนี่ยเอาเป็นว่าพร้อมปลูกแล้วละกันนะไวๆพอที่ก็อีกตามเคยอ่ะมันมักจะมายากตรงทำเมล็ดพิเศษเสมอมึงแค่ขายเป็นเงินบาทไปยากตรงเราฟะเห็นอย่างนั้นเรื่องคนบนฟ้าเขาต้องพักไปแค่นั้นก่อนปัจจุบันทำอะไรที่เราทำได้ดีที่สุดดีกว่าผมหว่านเมล็ดส่วนนางรดน้ำจ้ะดูจากขนาดแปลงผักคืนนี้ถ้าจะไม่รอดจะชอก่อนเพราะเรามีนี่นี่แดกแม่งเขาให้งานนี้ไม่เล็งไม่ได้เดี๋ยวเวลาโตไม่พอเจ้ยอะไรที่ดักโอ้โหกินส้มตำมาใช่ไหมมึงเนี่ยคือที่เจ็ดสิบแปดกิจกรรมชมฝนดาวตกประจำปีบอกแล้วรวยๆเฮงๆพี่เอ้ยต่อด้วยพาหุ่นกระป๋องมาระลึกความหลังกับเทพธิดาแฟนผมจริงๆเทพธิดาแกก็เป็นหุ่นยนต์ครับทั้งสองรู้จักกันตั้งแต่ชาติก่อนแล้วโย่วันฝนตกโอ้โหคนรักกันอย่างนี้เลยวันที่แปดสิบสี่เป็นงานอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆไร้สาระชัวร์จากนั้นอีกสักพักใหญ่ๆก็มีแค่ตื่นรดน้ำให้ของขวัญเก็บแต้มรักแล้วหลังเกมถ้าไม่นับปลูกผักเอาจริงมันก็ไม่ค่อยมีหอยอะไรทำทั้งนั้นอ่ะเอานี่ทานุกิเอาอาหารไก่ไปกินเนี่ยพอแต้มรักโดเรมอนกับหุ่นกระป๋องครบมันก็จะปลดล็อก story ตัวละครและแล้วหุ่นยนต์ก็กลับมามีหัวใจอีกครั้งจบส่วนของหุ่นยนต์เรียบร้อยยังเหลืออีกสามตัวครับสบายๆวันที่แปดสิบเก้าเก็บดอกรักแร้ให้ยามเช้าบุกกระทั่งพอมางองแงสักอย่างในโบราณสถานอันเดิมเพิ่มเติมคือดินถล่มโอ้ยใจแอนโดนทับไปแล้วพวกคุณดีใจดีวะเห็นอย่างนั้นมันก็ติดตังเราไว้มากปล่อยตายไปเสียดายแย่แว่นกลมกับอ้วนจิ๋วจึงร่วมใจโอ้โอ้ flashback ว่ะมันนึกถึงตอนพ่อมันตายนะครับสภาพมันตอนนี้เด้ๆมันจะไม่เหมือนตอนมีโดบิตะกูนี่ไงเออไม่ต้องขอบคุณคือเงินกูพอฤดูก็ขึ้นใหม่แต่ทำไมใจยังเหงาเหมือนเดิมอ่ะวันที่เก้าสิบเอ็ดเป็นวันปิด story ของเพนกวินหนอนหนังสือครับจากคนที่สังคมไม่ชอบขี้หน้าพอช่วยชีวิตเด็กไปคนหนึ่งก็กลายเป็นคนโปรดของสังคมขึ้นมาเชียว เฮ้ยคำไรแว่นดีครับเจวันนี้น่ารักเหมือนเดิมเลยเออมาซื้อเมล็ดนะครับเห็นอย่างนั้นเกมนี้ไม่ได้ทำมากากๆนะคุณฤดูหนาวไม่มีบนหิมะให้กลิ้งเล่นด้วยทำไมอ่ะบางครั้งชีวิตของเราก็ไม่ต้องมีสาระมากนักใช่ไหมแดกเทมปุระโอ้แดกแค่ในเกมพอชีวิตจริงโคตรแพงรดน้ำจนดึกจนดื่นขยันจริงๆตามเดิมครับวันถัดมา เห็นก็ขี้เกียจแล้วแดกซาชิมิโอ้โหแดกหรูขึ้นทุกวันเอาอีกอย่างวันนี้เป็นวันเที่ยวประจำเดือนครับขอแก้ตัวจากรอบก่อนวันเหงาๆก็มีแค่ฉันกับผักแถมกิจกรรมคุณสมบัติตามม้าโดมอีกหน่อยไม่ต้องท้อปีหน้ามาใหม่คืออะไรเมื่อกี้กูแพ้เหรอวันที่เหลืออีกสักพักใหญ่ๆจะเป็นการใช้ชีวิตเบาๆที่พวกคุณไม่อยากดูหรอกครับแต่ผมคนเล่นเนี่ยโคตรผ่อนคลายเลยมีใครไม่ชอบเกมอย่างนี้บ้างถามจริงวันที่เก้าสิบหก story หัวเขียวก็ได้เลิกจบจนได้แกจากจริงๆชอบโซโล่พอเจอแว่นลับเข้าไปก็เธอก็ยอมเปิดใจคุยกับคนมากขึ้นมาสุดท้ายจริงๆล่ะไอ้แต้มรักใจแอนนี่มันก็ขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆ story ของไอ้อ้วนจิ๋วนี่ อ๋อลืมไปแล้วอ่ะมันคงเป็นคนดีขึ้นมั้งเมื่อก่อนผมไม่ชอบบรอกโคลีหรอกนะตอนนี้ผมก็ยังเกลียดมันเหมือนเดิมอ่ะเอ้าบอกทำไมจนวันที่เก้าสิบเก้าราชินีมาเคาะถึงหน้าบ้านเกมมาขอโทษที่แย่งส่วนยานอวกาศไปซะแล้วคือก็อยากตกใจอยู่นะป้าแต่ผมมีดอกไม้ต้องเก็บอีกบานเลยเอ้าดอกสโนว์ดรอปนี่ด้วยและด้วยความมือบอนของราชินีสร้างยานอวกาศจะตกไปหน้าที่ของเด็กในการซ่อมครับเห็นอย่างนั้นเกมมันก็ต้องกระจายบทให้ครบอ่ะนะโปรแกรมขับยานเทพธิดาแกเป็นคนเขียนโค้ดให้เครื่องยนต์ก็ให้เพนกวินไปขโมยมา <laughs> อย่าร้องสิที่รักเธอยังเหลือเข้าไปยังไม่พออีกเหรอส่วนหัวเขียวก็ช่วยกันเก็บดอกไม้มาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงแผ่นเหล็กจากอ้วนตัวเล็กตบท้ายโดยงานประกอบให้รุ่นใหญ่เขาจัดการเสร็จสมบูรณ์สวยเหมือนใหม่ quest สุดท้ายใกล้ถึงเวลานั้นแล้วใช้เวลาทุกวันที่เหลืออยู่ตามปกติจนกว่าจะกลับต่อให้พูดมาตามปกติก็เถอะแต่นี่มันก็วันที่ร้อยแล้วนะอ่าผมต่อให้ยังจบเกมให้ก็ได้วันที่ร้อยสองหัวทองมารับเราตั้งแต่เช้าแกมีปาร์ตี้แดกผักกันร้านข้างนอกนะครับตกใจทำไมไอ้โนบิติดยาผักมึงเองทั้งนั้นอ่ะเจ้ยโอ้ยิงไม่เยอะครับชอบราชนีแกก็แวะมาด้วย <laughs> แม่นึกถึงวันเก่าๆเลยเจ้าตัวเล็กรดน้ำครั้งสุดท้ายสินะไม่ได้ต่อให้จบเกมใจผมก็จะรักมันตลอดไปนั่นแหละเลยเมื่อข้อความนี้ขึ้นแสดงว่าฉากจบได้เริ่มขึ้นแล้วเฮ้ยตาลุงอู้ขึ้นของมาดูกันละเทศาเลย save ไปก่อนเพื่อความมั่นใจนะอ่ะฮัมเป็ดตกปลาบนดินตกบ้าตกบ่อเลยและสาราจะกลับบ้านไปดูเบเทนไว้ <laughs> แล้วถ้าพอก็สั่งเสียกันอย่างดิบดีไม่ว่าตัวจะห่างกันแค่ไหนแต่เรายังคิดถึงกันเสมอโอ้ยบาดมือไปแล้วครับโอ้โหควันฟุ้งเจียวเวลาที่เราสองมองดวงดาวเวลานั้นเราจะมองกันเสมอเจ้ยเฮ้ยคิดอะไรกับกูปะเนี่ยยังครับมึงยังไม่เลิกบนอีกเวนเฮ้ยจบแล้วจ้า นี่ไม่ใช่คอนเทนต์จบเกมนะแต่จบพอดีก็ถือว่าย้วนกันไปอะนะแนะนำว่าเสพเองสนุกกว่าครับน้ำตาไหลก็ด้วยเชื่อผมและแล้วโนบิติยาก็กลับคืนสู่ครอบครัวอีกครั้งจบบริบูรณ์และนั่นคือทั้งหมดในหนึ่งร้อยวันในเกมโดราเอมอน blah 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 ชื่อโคตรยาวแหละครับนับจากนี้จะเป็นคอนเทนต์สมาชิกสามสิบวิยั่วๆอ้าวเชิญมานานแล้วโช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 เข้าไปปีขึ้นมาปุ๊บเอาไปเอาเฮ้ยแม่มาใน YouTube เลยนี่หว่าแม่แบทแมนแม่แบทแมนมันจะแดกผมและแล้วการเดินทางของผู้กล้าเพื่อตามหาสัจธรรมชีวิตจะได้เริ่มขึ้นจริงๆสักที โป๊กเขาให้ <laughs> คืนนี้แดก เค เอฟ ซี ดีกว่าไม่อยากจะบอกแต่สะพานในตัวพีคเลยครับไอ้มนุษย์กิ้งก่านี่ไม่เกี่ยวผมหมายถึงของที่มันถือมาด้วยต่างหากโอ้โหเยี่ยมเลยทีนี้จะได้เลิกใช้ขอนไม้ฟันมอนสักทีที่ก็แน่นอนละมันอยู่ที่คนเล่นครับพี่อ่ะเอออ๋อมันคุยยังใดก็ไม่บอกไม่รู้ล่ะเก็บหอแก้